สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องไอซ์พารวยนะครับ
นี่ค่ะ
วันนี้พาทุกท่านมาที่
บานมุทายอยู่ที่เราเละยแม่ตะเคียนก็ 903
ถ้ำของพี่เนงพี่นางนะทุกคน ตามแนวทางตัวเลขงวดประจำวันที่
นาง ดูไมค์ก่อน
1 พฤศจิกา 67 เนาะ จะได้ตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ
เปิดโมวันเปิด
นะครับใครเข้ามาแล้วนะครับรบกวนฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนเลย
ตรงนี้ก็ได้เนาะ อยู่ตรงข้างๆแม่ตะเคียนนี่แหละ
นะครับ ซึ่งวันนี้ก็
แม่ตะเคียนออก
ท่านวันนี้ลามา
เดี๋ยวเราจะ ถ่ายกันตรงข้างๆแม่ตะเคียนเลย
ที่นา
เอาข้างๆแม่
ตรงนี้นะ ฮะ
ฝันเห็นแม่
อ๋อฝันเห็นเกี่ยวกับแม่เนาะ
สวัสดีพี่นางครับสวัสดีครับสวัสดีก่อน
แม่ จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฝันดีแล้ว
ก็เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ไม่รู้ว่าออกหรือไม่ออก <laughs> ผิดบ้างถูกบ้าง ก็รอบนี้ไม่ได้ฝันเยอะเหมือนเดิม ก็คือหวยออกเสร็จแล้ว คืนมันหวยออกก็ฝันเลย
ครับ
เพราะว่าจะต้องเอาเลขมาบอก FC เอาเป็นตัวไปก่อน
เป็นการฝันต่องวด
เป็นการฝันต่องวด
ฝันว่าจะไหนบ้างของฝัน
อ๋อ
พี่นางฝันไม่เยอะรอบนี้ฝันเห็นแม่แม่นี่คือแม่ตัวเองแต่ว่า
ครับ
ถ้าว่าฝันเห็นแม่ปุ๊บ ก็คือ ก็จะเป็นตัวแทนของแม่ตะเคียนนี่แหละ จ้ะ
ฝันเขียน
ก็คือเห็นแม่มาทำขนมจีนให้กิน
ครับ
แล้วพี่นางกินอร่อยมากแบบแซ่บหลาย น้ำยาขนมจีนมีลูกชิ้นด้วย
ครับ
ทีนี้พี่นางก็กินแบบอร่อยแล้วทีนี้นั่งกินแล้วทีนี้แม่ก็ไม่รู้ยังไงเอาผงชูรสมา แบบใส่แล้วมาใส่หัวพี่นาง
อ๋อ
แล้วพี่นางก็ วิ่งไปล้างออก แค่นั้น
ฝันแปลกเนาะ
ฝันแปลกแต่
เป็น แม่แท้ๆของพี่
แม่เป็นแม่
ยังอยู่ไหมแม่ตอนนี้
แม่อยู่
อ๋อแม่ยังอยู่อายุแม่เท่าไหร่นะ
แม่ อายุแม่68
อายุพี่นาง
แม่พี่นาง
อายุพี่นางเท่าไหร่
46
46
ก็คือเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะครบ46เข้า47
ครับ
46 47อันนี้คือ
แต่ที่เลขพี่นางให้ใกล้ๆวันเกิด พี่นางเกิด16พฤศจิกา
อ๋อก็คือฝันเห็นแม่
ก็เลยฝันแบบนี้เนี่ยพี่นางตีเป็นเลขตัวไหนบ้างครับ
สมุดบัญชีมา
เดี๋ยวดูตามสมุด
บัญชีรวยโชว์เลยเนาะ
<laughs> ครับผม
ก็ตีไว้ประมาณนี้ ก็คือเป็นเลขเดิมอะ แค่สลับตำแหน่ง
417
ซีนมกับซีนึ่งจะหนาซีนมซีนึ่งขนมจีนทีนี้พี่นางว่าขนมจีนก็ตีเป็น 17ก็คือกินเส้นขนมเส้นน่ะพี่นางตีเลข1จ้ะ
ครับ ครับ
แล้ว06นี้06นี้คือที่แม่เอาผงชูรสมาใส่ตรงหัว
ครับ
หัวก็5หัวก็6พี่นางก็เลยตี06แล้วก็เมื่อวานก่อนละมั้งฝันเห็นพี่เนง คือฝันไม่ยาว ฝันว่าตัวเองนั่งรถ
ครับ
แล้วทีนี้ก็ไปเรียกพี่แนงพี่แนงกีจองมัดกระดิ่งอ่ะ
ครับ
และไอ้ตัวกระดิ่งกลมๆอ่ะมันก็ตกลงมาแบบเห็นชัด พี่นางก็เลยว่า ชอบ06อีกหนึ่งตัว
อืม
จ้ะ แต่ว่าเลข417นี้จริงๆอ่ะพี่นางจะซื้อแค่41กับ71
พี่นางพับกระดาษให้มัน
แบบนี้เลยใช่ไหม
มันจะได้ชัดนะหันมาทางนี้ด้วย
เห็นยัง
ครับผม
FC บอกว่าเห็นเลขไม่ค่อยชัดนะเลยต้องเน้นให้หน่อย FC ครับ โอเคครับทุกคนเลยขยายนะครับชัดมาก
1 พฤศจิกาเนาะเลขที่นาง ก็
จ้ะ
417
417
417
สองตัวก็06เนาะ
06มีแค่นี้
จ้ะ
อืม
ก็ถ้าไม่มีศูนย์ก็ใส่16ไปด้วยก็ได้แล้วแต่ถ้าใครชอบ16ก็ซื้อได้
ครับ
อืม
เพราะพี่นางจะครบวันที่ 16
แต่ไม่ได้เขียนอายุแม่กับอายุพี่นางด้วย
ไม่ได้เขียนแม่อายุ68
อืม
แต่ส่วนมากอ่ะพี่นางฝันเห็นแม่เลขจะออกที่แม่ตะเคียนที่ปู่คำแสนท่านเขียนเอาไว้
อืม ครับ
อ๋อมีเลขไหม
<laughs> มี
ตัวไหนอ่ะ
สองเลยเนาะ
ตรงเลข
สองเลขแม่เลยเนาะ
ตรงเลขแม่ตะเคียนนะครับ
สองเลขตะเคียนเนาะ
แม่ตะเคียน
ก็ม
ไม้กลายเป็นหินครับ
ี 75
ไหน
มี75 75หรือ15ก็ได้แล้วแต่
แต่มองดูเหมือนกับ75เนาะ
ปู่เขียนเอาไว้เมื่อกี่ปีแล้วอ่ะ
เหมือนกับเจ็ดก็ได้
หลายปีแล้วพี่นางเราไปจี้เลย
เนาะ
ได้ไหม
ได้
สูงมากเลย
นี่ไงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
อ๋อ 75กับอะไรนะพี่นาง
ตรงนี้เป็น309ที่ปู่เขียนเอาไว้อ่ะเคยออก แต่พี่นางเคยฝันครั้งหนึ่งตอนที่YouTube ยังไม่เข้าอ่ะ
อ๋อ
เคยฝันเห็นแล้วมันออกตัวนี้เลยอ่ะที่ออก309ตอนนั้นอ่ะ
สามตัวเลย
จ้ะ
แล้วทางนู้นอะไรกันพี่นาง
ทางนี้มันที่จริงปู่เขียน75ไว้แต่ตอนนี้มันลบแล้วมันเหลือ15
อืม
ลบแล้วเหลือห้า
เหลือ15
แต่มองดูเหมือนกับสามเดือนเนาะ
เลข3เหมือนเลข3แต่พี่นางว่าเลข5
เป็นแม่ตะเคียนหุ่นแม่ตะเคียนนานด้วยนะครับ
นานแล้วไม่ได้เช็ดเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกได้วันสองวันนี้เอง
อืม
ปกติพี่นางจะมาเช็ดให้ท่านตลอดไง
ครับ
เดี๋ยว FC อยากรู้ว่าไหนตะเคียนทำไมไม่เห็นพี่นางลองชี้บอก
ในต้นตะเคียนครับพี่นาง
ตรงนี้ ตรงเนี้ยตอนที่พี่นางมาซื้อที่ใหม่ๆเลยเมื่อประมาณ10 กว่าปีมันก็เกือบ20มันก็หลายปีแล้วนะ ตรงเนี้ยมันเป็นท่อนไม้แต่ก่อนอะ
อืม
เป็นท่อนไม้พี่นางจำได้ว่ามายกกับพี่เนง แต่ก็เลยนี่แหละมันก็เลยมากลายเป็นหินพี่นางว่า เนี่ยที่จริงมันเป็นท่อนไม้เนี่ยลูก
ก็รูปต้นไม้ยังเป็นรูปอันลายไม้เนาะเนาะ
ไม้ยังอยู่ไม้ยังอยู่
อันนี้ต้นนี้
เดิมทีอันนี้คือเป็นต้นไม้ตะเคียนเนาะ
ตะเคียน
ตรงนี้ยาวเลยนะแต่ก่อนอ่ะพี่นางเคยมาเก็บกับพี่แนงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นต้นตะเคียนใหญ่มากเลยล้ม
อื ม
ตอนนั้นเพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่าไง
ครับ
เป็นป่า ก็เลยมา ก็เลยจำได้ว่าตรงเนี้ยเป็นต้นตะเคียน แต่ว่าทีนี้พอเรามาปลูกยางปลูกอะไรเสร็จแล้วเราก็ออกไปทำงานพอกลับมาอีกทีมันก็มาเป็นแบบนี้
เป็นหิน
ก็เลยว่าไม้กลายเป็นหิน
อืม
ไม้กลายเป็นหิน
จ้ะ
ตะเคียนด้วยเนาะ
ก็เลยว่า
อันนี้ยังตัวยังเป็นไม้อยู่เลยนะ
พี่นางยังจำได้เลยว่ายังได้เก็บท่อนไม้ตรงเนี้ยไปเผากัน ก็แต่พี่นางก็ว่ามันเป็นรูปไม้อะ
อันนี้เป็นหินแล้วก็เป็นหินเป็นรูปไม้
เนาะ
เป็นหินแต่เป็น
อยู่เลยนะครับ
ก็เป็นรูปไม้เป็นลายไม้อยู่
ลายไม้อยู่เนาะเป็นลายไม้อยู่เลย
เนี่ยก็ตอนปู่ท่านมาทำพิธีก็เนี่ยเป็นรอยเท้าท่านก็เป็นแบบนี้เลย
ตะเคียน
รอยเท้าแม่ตะเคียน
เนาะ
เป็นเหมือนรอยเท้าจริงๆเนาะ
ใช่รอยเท้า
รอยเท้าแม่ตะเคียนก็เลยเอาหุ่นแม่ตะเคียนมาไว้ตรงนี้เนาะ
ก็คืออยู่ จ้ะ ก็เลย
กลายเป็นหิน
ก็พี่นางก็ฝันด้วยว่าตรงเนี้ย จริงๆอ่ะคือตรงนี้จริงๆอ่ะครั้งแรกที่ว่าจะเอาแม่ตะเคียนมาตั้งอ่ะ ตรงนี้เป็นบ้านไม้
อ๋อ
เป็นบ้านไม้
เป็นบ้านไม้
จ้ะ ก็คือที่จะเอามาตั้งตรงนี้เพราะว่าฝันว่าตรงนี้เป็นบ้านไม้ก็คือเหมือนเป็นศาลของแม่
เป็นบ้านของแม่ด้วยเนาะเป็นบ้านเก่าแม่
ใช่ ที่ครั้งแรกเลยที่พี่นางจะเอาชุดมาตั้ง มาถวาย
ฝันเป็นบ้าน
เป็นบ้านไม้แล้วก็แม่เขาให้พี่นางเป็นคน เอาซิปแบบมาใส่ให้เขาปิดซิปปิดอะไรให้เขาในความฝัน
ค่ะ ในความฝัน
หลังจากเอา
ก็เยอะ
อืม
<laughs> บางครั้งเราก็เยอะแต่ว่าไม่ได้พูดออก
ครับ ครับหลังจาก เอาแม่ตะเคียนมาตั้งเนี่ยมีให้โชคให้ลาภอะไรบ้างไหมครับ
โหถูกกันเลยเนาะจำได้ไหมพี่ที่พันที่เราฝันครั้งแรกว่าแม่ตะเคียนไล่เรามันออก41เลยนะ
อื
จำได้เลยไหม
เต็ม
ม
บ่อยนะครับ
พี่นางที่ว่าแม่ตะเคียนไล่พวกเราพี่นางตีเลขไว้41ออกตรงๆเลย
ครับ โอ
อืม้
แต่งวดนี้ก็ได้เหมือนเดิมเลยจำแม่ตะเคียนตัวนี้ฝัน
ใช่ก็มาชนรอบอีกแล้วอ่ะ
อ่า
FC
มาชนรอบเลขแม่ตะเคียน ที่ครั้งแรก ที่เรา <laughs> ที่ YouTube ไม่ได้เข้าอ่ะฝันว่าแม่ตะเคียนไล่แล้วพวกเราวิ่งที่พี่นางร้องจำได้ไหมมันออก41ตรงๆเลยนะตอนนั้น
ครับ
อืม
ครับ
ที่พี่นางชอบจริงๆตัวไหนนะชอบอ่ะ
พี่นางชอบ41กับ71ก็คือกินขนมจีนอันนี้ตีซีนมกับซีหนึ่ง
อืม
ขนมจีนนี้ถ้าตีเป็นเลข ภาษาไทยก็คือ1771แบบนี้นะ
ครับ
จ้ะแล้วก็06นี้คือมาฝันที่ว่าเห็นพี่เนงเขามัดกระดิ่งแล้วตัวกลมๆกระดิ่งอ่ะมันตกลงมาแล้วพี่นางไปเรียกพี่เนงขึ้นรถด้วย
อืม
ก็
ก็มี06มี417กับ06เนาะแต่ที่พี่
จ้ะ
นางชอบคือ41กับ71เนาะ
จ้ะ
เป็นแนวทางให้
ก็
FC เนาะ
ค่ะ
เป็นแนวทางไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายชอบก็ตามไม่ชอบก็
จ้ะ ขอ 3ตัวตรงๆนะแม่นะรอบนี้
สาธุให้ตามตัวตรงๆนะครับพี่นางว่าเนาะ
อ่ะโอเคขอบคุณมากๆครับนะ
จ้ะ ค่ะโชคดีค่ะ
ก็เป็นความฝันของพี่นางเนาะ
นะครับสาธุตรง
นะถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับ
เป็นแนวทางถ้าใครชอบเลขพี่นางก็คอมเมนต์
เป็นแนวทางหรือ จะเอาตัวเลขที่แม่ตะเคียนก็ได้เช่นกันเนาะ
ทำเมนต์นะคอมเมนต์กำลังใจกันด้วยที่คน
ที่มองไปเห็นตรงนี้คือ 15นะครับ
ชอบ 41
ครับผม
ที่มองเห็นชัดๆเลย
71ถ้าชอบตามพี่นางก็นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงทายให้โชคให้
ฟันนานนะพี่นางฟันนานด้วยผม
ไหนคะ
หมานเนาะ
ฟันนาน
จำวันที่1
นะครับก็โปรดใช้สติและก็วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
ก็ ทุกคน ชอบเลขนี้ก็อย่าลืมแชร์
ตัวเลขทั้งหมดเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ
ชอบก็คอมเมนต์ชอบนะครับ
ใครจะชอบเลขฝันหรือจะชอบ
ชอบเลขนี้คอมเมนต์ชอบถ้าใครไม่ชอบก็คอมเมนต์มานะครับ
เลขที่แม่ตะเคียนก็ได้นะเลขที่แม่ตะเคียนก็จะเป็น
ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ชอบถ้าใครชอบก็บอกว่าชอบเลขนี้
15 นะครับเมื่อก่อนจะเป็นเลข7แต่ตอนนี้มันลางๆเนาะเหลือคล้ายๆเป็นเลข 1 นะครับ
เป็นเลขแม่ตะเคียนตรงนี้นะครับ FC
ใครแชร์คลิปนี้นะครับผมและกดไลค์เนาะกดติดตามขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
แต่ก่อนเป็น 75นี่เป็น
สวัสดีครับ